หนูจิ้มกับอะไรกับหนูจิ้มกับอะไรก็อร่อย แต่เฮียอร่อยสุด
มีโมเมนต์น่ารักหวานๆฟินๆให้แฟนๆได้ยิ้มตามกันได้ตลอดค่ะสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ล่าสุดค่ะในวันที่ 23 สิงหาคม พวกเขาก็ควงคู่กันมาร่วมงาน
Jele Chewy Chill Day กับ zeenunew แจกความน่ารักสดใส ความหวานความฟินที่ทำเอาแฟนๆฮอปกันทั้งงาน คลิปนี้รวบรวมบรรยากาศในงานมาให้ได้ชมกันค่ะ
ว่าเราจัดให้แบบจัดเต็มมากๆ เพราะว่าเจเล่ชิวีครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดี เราได้เคี้ยวกันทุกที่ทุกเวลาเลย เพราะว่านี่คือความอร่อยที่เคี้ยวดึก ใครได้เคี้ยวมีหลากหลายรสชาติ มีหลากหลายความสุขให้เราได้รับประทานกันนะครับ รวมถึงในงานของเราในวันนี้นะบรรยากาศที่คุณเห็น อย่างที่เห็นเลยนะนี่คือความอบอวลไปด้วยความหลากหลายของผลไม้ครับที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเจเล่ชิวีนั่นเองเนาะอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเจเล่ชิวีเนี่ยเป็นเยลลี่เคี้ยวบุกหลากหลายรสชาติครับเคี้ยวสนุกเคี้ยวได้ทุกที่ทุกเวลาเลยวันนี้สำคัญมากๆเลยฮะฝากทุกคนทุกคน อย่าลืมนะร่วมกันการให้
หนูตอบไปแล้ว
เออ วันนี้ไง เฮีย
อ่า เป็นเทคนิคทางภาพ
มาเลยจะให้แก้วหนูมานี่มา
เออ เออ
ข้างบน
เออ
เฮ้ยมีชั้นสองลืมไป
อย่าลืมมีชั้นสองก็ดูอยู่นะเออ
ตอนนั้นน่ะมือ
อืม
เออ
แต่ตอนอื่นน่ะไม่รู้
เออ อะไรนะอะไรนะ ขิงเหรอเอาแฟนๆบอกขิงเหรอ
ไปต่อดีกว่า
อ่า
จะเป็น
อ๋อเดี๋ยวผมอ่านให้แล้วกันครับได้ไหมผมอ่านให้ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรออยากอ่านอ่ะหรืออ่านเองดีกว่า
zeenunew จะเป็น กันไหมคะ
เป็นพัดลมกันไหมคะ
เฮียหนูอ่านไม่ออก
อันนี้อ่าน
อ่านไม่ออก
อ่ะ
อ่านไม่ออก
เฮียก็อ่านไม่ออก
ใช่
<laughs>
ถ้ามีเวลาว่างให้5 วันนอกจากนอนกับออกกำลังกายซี ฮะ
มีเวลา5 วัน นอกจากออกกำลังกายด้วย
ไม่เขาหลอกถามเพื่อหาคำถามจบไง
ใช่
ไหนคนไหนเป็นคนหาฮะ
ขอ
ไหนฮะนี่ด้านหน้าเลยนะฮะ
ขึ้นมานี่ไหนคนไหน ขึ้นมาเลย
<laughs> เอาอยากนั่งฟังคำตอบไง
ไม่จะได้ให้เขาพูดเองไง
เอา เขามาเพื่อฟังคำตอบนะ
ขอตอบครับ
เอาละ
ถ้ามีเวลาว่างให้5 วันนอกจากนอนกับออกกำลังกาย
อืม
zeenunew เงาะค่ะ ถูกคนละคำถาม
แหมเป็นการตอบได้ตรงคำถามอ้าวทำไมล่ะอยากให้คนเดินมาแล้วเห็นเยอะ
ล่าสุดไปเนี่ยเมื่อวันวาน ซื้อหน้า
เมื่อวันวาน
เมื่อวานคือเมื่อวานของเมื่อวาน
เมื่อวานก่อน เมื่อวานซืน
เมื่อวันก่อน
เมื่อวันก่อนก็ได้วันก่อนก่อนอีก แต่ถ้า3 วันที่แล้วก็วันก่อนวันก่อนวันก่อน
เมื่อวันซืนใช่ไหม เออแฟนๆบอกคือเมื่อวานซืน
เมื่อวานซื้อผมซื้อ
<laughs> นี่เห็นไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย ป่าฮะป่าฮะเห็นเขามองหน้า
เห็นที่ไหนครับ ริมสระ ยังไม่ได้ลงเลย
แต่ขอบคุณมากที่หนูลงรูป
เออ
มันมีทั้งริมสระมีทั้งริมเรือด้วย
มันกำลังจะมาแล้วครับ
เออ
มีต่อคิวอยู่
หนูเอาให้เขามาหนูเล่นเองเนี่ย
นี่
เอารูปมาแต่งให้
ไม่เอาลงเอง
หนูมันดีอ่ะ
อยากเห็นแล้วใช่ไหมคุณซี
เห็นหมดแล้วอยากให้ลง
อยากให้ลง
เพราะว่าสวยหลายลุคเลย
เออ
ตรงไหนสวยตรงไหนสวย
มันมีแบบเซ็กซี่ด้วย
ครับมีลุคแบบเซ็กซี่ด้วย
อยากลงแล้วว่า
แหมเป็นคอลเลคชันพิเศษรอดูได้เลยนะฮะ
เดี๋ยวเก็บไว้ละกันครับ
อ้าว
ริมสระ
แล้วจะได้ดูเหรอ
เขาบอกว่าจะลงปีหน้าไง
เออ ไว้ลงปีหน้า
ใช่เดี๋ยวเก็บไว้ลงปีหน้า
ใจกันเลยนะ
ปีหน้าแล้วหนูบอก
อาจจะยังนะ
ยังไม่ถึง รอติดตามรอติดตามวันนี้ครับต้องบอกเจเล่ชิวี่ที่คุณได้ยินตลอดทั้งงานนี่แหละ เป็นเสียงโอเปร่า เป็นเสียงโอเปร่านะฮะซึ่งเราจะขึ้นมาแข่ง นะครับทั้งสองทีมจะขึ้นมาบนเวทีพร้อมกันเลยแล้วให้แต่ละทีมส่งตัวแทนมาแข่งกัน นะส่งตัวแทนแข่งกัน1 ต่อ 1เราจะเล่นแบบนี้6รอบเพราะ หมายเลข41และสุดท้าย152ครับ เชิญฮะ เท่ากับว่าเกมนี้ เอาล่ะถ้ากับตอนนี้นะครับทั้ง10ท่านมาที่ข้างเวทีได้เลยเกมนี้มีชื่อเกมว่าเจเล่ชิวี่ทายสิรสอะไร นี่มีชื่อเกมมาแล้ว
เขามอง
โอ้โห
บอกเลยว่าวันนี้เป็นเกมที่หนูเล่นแล้วมีความสุขมาก เพราะว่าได้กรีดออกไมค์กลางห้าง
ใช่
เพราะว่าโอกาสน้อยมากที่เราจะได้แบบกรีด
ทุกครั้งที่แพ้เพราะคุณให้อย่างนี้แหละ รอบนี้เขาบอกอะไรนะอ๋อในตะกี้เขียนว่าเป็น extra ถ้ารอบนี้คุณชนะได้ไปเลย5คะแนน
จริงปะเนี่ยหนูพูดเล่นปะเนี่ย
จริงจริงเรามีสกอร์เขียนอยู่
ได้เสมอ
ได้ฮะมาฉีกซองรอเลยคุณซีกับน้องนิว น้องนิวบอกว่าเห็นลูกทีมทำมาละถึงตาเราละรอบนี้ถึงหัวหน้าทีมละ เอาให้ชนะนะรอบนี้นะ ทำได้ไป5คะแนนเสมอเลย แต่ถ้าแพ้คุณซีได้ไปเลย10แต้ม พร้อม เอาละคิดหนัก3 2 1มา
เจได้ชีวี เคี้ยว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 ได้ทุกที
คุณซี คุณซีอย่านิ่งคุณซีมาแล้ว
เจได้ชีวี เคี้ยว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 ได้ทุกที
มาแดนเลย โอ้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 อ้าว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปโอ้สุดยอด เฮ้ย เอาล่ะเอาล่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยยังไงฮะน้องนิวอยากบอกว่า
เขายอมอ่ะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปโอ้สุดยอด เฮ้ย
อร่อย แต่เฮียอร่อยสุด อันนี้ไม่ยากไม่ยากไม่
อ๋อยังพอมีเวลาอยู่นะขอเด้งสักทีนะขอเด้งทีนะ
นิดเดียวนิดเดียว
ทีมงานบอกว่าคุณพี่เร็วเร็วมาเด้งให้ดูนิดนึงมา
สัก 3 ที5 ทีก็ได้หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม เด้งโพกเด้งก๊อก
นี่ต้องจับมืออย่างนี้ด้วย
ตาคีตาคีเด้งโพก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 ตาคีตาคีเด้งโพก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 ตาคีตาคีเด้งโพก
เออขอโทษนะ
โพกเด้งโพกเด้งนะมันมี4
พอเถอะ
รอบไง
ไม่ใช่นี่คนดูก๊อปปี้ไม่ไหวจริง
โอ้ขออภัยจริงฮะถ้ามาทำอะไรแบบนี้ให้คุณดูนะฮะขออภัยจริงให้ original เขาทำดีกว่าเยอะเลยฮะเอาล่ะ
ดูง่ายไป
ง่ายนะอันนี้ง่ายเดี๋ยวดูการใบ้ของน้องนุนิว
เจ็บ เจ็บมาก
10 วินาที3
เจ็บสุด
2 1ไป
นี่ อันนี้คืออะไร อันนี้อะไร
ลิ้นจี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อ
ลิ้นจี
ง
่
จริงๆอยากเปลี่ยนมากเลยฮะ
เฮ้ย
ขี้เกียจเก่งอันนี้เก่งพุงอยู่
ทำไมล่ะ อันนี้กำลังฮึบไว้อยู่ใช่ไหม
ฮึบไปอยู่ถ้าไม่ฮึบจะเป็นอย่างนี้ อุ้ยมีข้างบนด้วย
คุณ
หนู
ไม่เห็น
หนูก็ทำหน้าเกินไป
ไม่ได้ทำอะไร
ความสุขคือการกิน
เออ
แต่แค่ระบบย่อยอาหารไม่ดีเหมือนเดิม
โอ้ย อันนี้คืออะไรฮะยกเวท
ใช่
เขาลง story บ่อยมากเกือบทุกวันเห็นลงแต่
บ่อย
story แต่ไม่ค่อยเล่นเลย
ใคร หนูยกเวทเหรอ
ไม่เฮียช่วงนี้ไม่ใช่หนู
อ๋อ
พยายามอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มสักที
เออ
4 ปีแล้วนะ
หนูซื้อรองเท้าวิ่งมาแล้ว หนูซื้อรองเท้าวิ่งมาแล้ว
และได้เริ่มวิ่งหรือยัง
ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องเลย
ยัง ยังอยู่ในกล่อง
ยังอยู่ในกล่องอยู่เลย
กลัวฝุ่นมันมาเกาะไหมแบบเราคิดจะแบบเปิดมาแล้วเอาไปวิ่งไหมหรือถ้าวิ่งคนเดียวมันรู้สึกแบบเบื่อมีเพื่อนไปวิ่งด้วยไหม
ไม่มีอ่ะ
โอ้ยทั้งที่เขาก็แบบเวลาเราไปงานเลี้ยงฉลองวันเกิดย้อนหลังก็เขาก็ไปรับเราถึงที่ร้าน เออ
อุ้ยวันนั้นเขามีความสุขมากฮะจะเจอเพื่อนๆ T-Pop ร้องเพลงกันแบบจ้างดีเจมาให้ดีเจมาเล่น
เออ เออ เอ้ยเอ้ยเขาตั้งรับแล้วนะ โอ้โห
อยากเห็นบ้างอะ เพลงกาหลีจะปล่อยเดือนหน้าแล้วครับใช่เป็นอ๋อทุกคนก็ชอบเพลง MV ก็น่าจะเซอร์ไพรส์เวอร์เป็นร่างที่แบบว่า oh my god ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
ว้าวจริง แต่รู้สึกดีใจที่หนูได้ร่วมงานกับ production เกาหลีนะสุดยอดมาก
เอาละ
บอกเลยว่าเห็นหนูในมุมใหม่ๆที่ ทุกคนอยากเห็น
อืม
แน่นอน
รอติดตามได้เลย ไม่ร้องหรอกเขิน พอแล้ว
โอ้โห อ่ะคุณซีแปล ยอมยอม
เขาบอกว่าอยากอยู่กันต่อ
ได้เจอดีใจที่ได้ดูแลทุกคนแบบนี้ทุกครั้งนะครับมีโอกาสหน้าเราได้เจอกันอีกนะครับวันนี้ผมป๊อปปี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วก็ขึ้นมาน่ารักบนเวทีเหมือนเดิม
ทางนู้นทางนู้น
แต่กันได้นะฮะ นี่เอาล่ะ ทำไมต้องแยกด้วยอ่ะ เออพูดแบบนี้แล้ว โอ้ยเชื่อฟังสุดๆโอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เอออะไรอะไรไม่พลาดเลยโอ้ย
ต้องมา
เราต้องมาเราขึ้นมาหา ขึ้นมาเลยแล้วลงเพื่อที่ลงทำ
ไง
ให้เรื่องครอบครัวเอาทะเลาะกันเลย ไปเคลียร์กันแล้วนะเอาล่ะเดี๋ยวตรงนี้ครับเดี๋ยว ครับหมายเลข38ครับ ลำดับที่
เอาทีมใครอ่ะ
หืม
ทีมใคร
ทีมหนู
อ้าว
เอา
อันหนูก็ต้อง
งั้นหนู ก็อยู่ทีมหนูนี่แหละ
<laughs> ทีมหนู
ทีมเฮียหน่อยค่ะ
ทีมหนูชนะปะวันเนี้ย
ไม่ ทีมหนูชนะอยู่แล้วเพราะเล่นกี่รอบก็ชนะ
เออ
ไม่เป็นไรวันนี้ให้เขาชนะเพราะว่า เขาสวย ผู้เล่นให้สวย
วายไม่สวยจ้ะวันเนี้ย
สวย สวยทุกวัน
ไปนะพร้อมเอาจริงกันนะ ชนะให้ผมดูหน่อยสักครั้งในชีวิตอะวันเนี้ยพร้อม3 2 1ไป
Jele Chewy
มาเป็นทำนอง
เคียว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 ได้ทุกที โอ้โห
โอ้ยมีแถมด้วย
โอ้ ยสุดยอด
ใส่ทำนองให้ด้วย
ไม่ผิดหวังที่สองสุดยอดเอาล่ะโอ้โหสุดยอดไหม
หนูเฮียรอฟังนะ
มา คุณซีไปแล้วปิดท้ายน้องนิวครับ
เครียดเครียด มาเวไหนดีนะ
อยากวอร์มก่อนไหมหรือจะลุยเลย
อาเสียง
เอาละนี่เรียกสมาธิมาแล้ว
อืม
พร้อม3 2 1ไป คุณเขามอง โอ้โห เอาสัญญาณนะ1 2 3อันนี้ลูกก่อนนะลูกก่อนนะ เดี๋ยวเรามีเสียงให้แน่นอน โอเครอบนี้ ขอทีนะขอทีนะภาพนี้นะ1 2 3เอาละต่อไป อ๋อ โอเค1 2 3สวยงามมา วิดีโอนะค วิดีโอนะ วิดีโอนะ พูดชื่องานของเราเลยวันนี้นะ Jele Chewy Chill Day กับzeenunew เฮ้แบบนี้นะโอเคนะ พร้อมนะ three two one โอเค มาขอถ่ายรูป
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ